ลำปางกันก่อนนะครับ จังหวัดลำพูนและลำปางประกอบพิธีมอบเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีมอบเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดจำนวน 12 ราย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้กรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลำพูนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน
ส่วนในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะนายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีอัญเชิญเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบแก่ปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางและนายอำเภอทั้ง 13 อำเภอค่ะ
ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นจากเหตุการณ์วาตภัยพายุโซนร้อนแฮเรียตในพื้นที่ภาคใต้เมื่อปี 2505 จากการนำเงินบริจาคช่วยเหลือของประชาชนเหลือเงินอีก 3 ล้านบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงพระราชทานเงินเป็นทุนเดิมก่อตั้งมูลนิธิเมื่อปี 2506 โดยชื่อของมูลนิธินี้มีความหมายว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน